สังขยาข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวสังขยา
อย่างนี้ก่อนใช่ไหม
<laughs> เธอเดี๋ยวคนเปิดคลิปเสียงดังแล้วมัน18บวกอ๋อทำอะไรเขานั่งน่าเกลียดเปล่าอ่ะ
<laughs> คนบ้านนอกกินอย่างนี้ก็ได้นะตักกินข้าวเหนียวแล้วก็กินอันเนี้ย
ไม่ได้น่าเกลียด
ดูไม่สุภาพ
จริงเหรอ
ดูเหมือนคนตะกะ เธอให้อาหารปลาเร็ว
ไม่ใช่ปลา
เอาเราต้องกินกัน
ตัวนี้มา อาปากอย่างเดียวไม่กินใช่ไหมอ้วนขนาดนี้อ้วนขนาดนี้ต้องปอกมะพร้าวก่อนวันเนี้ย
ให้กะลาไปหามา
นี่ไงกะลาหามาแล้ว ไข่มะพร้าวนี้สวัสดีครับทุกคนผมยุ่นนะครับวันนี้นะครับที่บ้านเนี่ยจะทำขนมสังขยาข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวสังขยา
ข้าวเหนียวสังขยานะครับจริงๆอันนี้ผมก็ชอบกินเหมือนกันนะแต่ว่าไม่เคยทำกินเอง
นี่แม่เอามอบอุปกรณ์ให้เธอแล้ว
แม่
มันปอกไม่ยากแล้ว
ปอกยังไงหรอครับแม่ผมไม่รู้อ่ะอุปกรณ์นี้อ่ะอันนี้แปลกๆเรายังไม่เคยใช้
ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
ชุดปอกให้ไม่ได้วันนี้แขนบวม
<laughs>
ไหนดูดิไม่เคยใช้ทำยังไง
อย่างนี้ก่อนใช่ไหม
<laughs>
<laughs>
นี่นะใช้ไม่เป็น
เขาอยากให้แม่ทำไงก็เลยบอกว่าใช้ไม่เป็นแต่จริงๆใช้เป็น ดีนะเรามีอุปกรณ์แบบนี้เมื่อก่อนเราไม่มีอุปกรณ์ใช้มีดตัดนะปีนี้นี่แหละ
เพิ่งจะซื้อ เคยทำงานที่ใช้เท้าไปด้วยไหมเนี่ย
ไม่เคย แต่จริงๆอ่ะกินน้ำมะพร้าวอย่างเดียวก็มันไม่อร่อยเท่าไหร่นะ
เธอกินจนเบื่อแล้วไงเมื่อก่อนเธอกินมะพร้าวเปรี้ยวคลิปแรกอ่ะที่เธอกินอ่ะเปรี้ยวเธอยังบอกอร่อยเลย
วันนั้นแบบใหม่ๆไงแต่ตอนนี้เลือกกินได้
เปรี้ยวเพราะอะไรรู้ไหมมะพร้าวมันยังอ่อนมาก
ตอนนั้นยังพูดไม่มากอยู่เลย
ตอนนี้พูดมากเหรอ
ไม่ได้พูดมากพูดเยอะ
<laughs>
พอได้
ได้
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนื้อบาง
เดี๋ยวเอาผมเอาไปเค้กมานะ
เธอนี่ขูดมะพร้าวครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
นนี่118มั้ง
เขาขูดให้ไหม มา
ต้องทำดีๆนะ
อะไร
ขูดดีๆนะสีน้ำตาลน้ำตาลอย่างนี้ไม่เอานะ
ไป หยุดไปนึ่งข้าวเหนียวกับแม่
นึ่งข้าวเหนียวกันนะเดี๋ยวเขากลับมาเช็คนะนี่
นึ่งข้าวเหนียว
โอ้โหข้าวเหนียวตั้งเยอะเคยผมซื้อข้าวเหนียวมาเหลือแค่ไหนครับ
น่าจะเหลือ
3 กิโล
2 โลได้มั้งอยากหมดเร็วๆก็ทำให้นั่น
2 โล ข้าวเหนียวเปียก
ไม่ใช่ ที่เปรี้ยวๆที่หมักอ่ะ
ข้าวหมักเหรอครับข้าวหมักข้าวหมักข้าวหมัก
เข้ามาเข้ามาเข้ามาอย่างนั้นนะถ้า
ไม่เอาครับข้าวหมักจะกินแล้วก็เมา
เฮ้
แล้วก็ทุกคน เห็นส้มไหมครับส้มตั้งใจขุดอยู่ มองแล้ว
อ๋อ ทำอะไร เขานั่งน่าเกลียดเปล่าอ่ะ
นั่งยังไงก็ได้ ยังไงยังไงก็น่าเกลียดอยู่แล้ว
นั่งใหม่นั่งใหม่แต่อย่างนี้ขามันจะใหญ่ไง
รู้ตัวนะรู้ตัวนะทำไมสีน้ำตาลเยอะไป
เขาเพิ่งทำไงเขาครั้งที่สองเองมาทำแล้วผู้ชายแรงเยอะตอนเด็กเขาเคยลำกะลาด้วย
ตอนเขาเด็กๆใช่ไหมตอนเขาอยู่ที่สุพรรณบุรีใช่ไหมอายุประมาณ10 ขวบอะเขาก็เล่นกับเนี่ยกับมะพร้าวเยอะนะ
เป็นคนไทยเคยไปหรือเปล่า
ไว้ไปเที่ยวบ้านคุณลุงไหมที่อยู่สุพรรณเนี่ย
ได้ครับทุกคนจำได้ไหมครับเมื่อก่อนนะคุณลุงคนหนึ่งอ่ะสอนผมอ่ะขนมปลาขนมโบราณที่บ้านปาลี
ขนมไข่ปลา
ใช่คุณลุงชวนมาหลายรอบแล้วนะครับไปเที่ยวสุพรรณบุรีแต่ว่าไม่เคยไปใช่ไหมครับเดี๋ยววันไหนว่างอ่ะไปเที่ยวกันนะแล้วก็จริงๆอ่ะเขากลัวสุพรรณบุรีเพราะอะไรรู้ปะคุณลุงอ่ะส่งวิดีโอคลิปให้อ่ะกำลังจับงูตัวใหญ่
ยัง
งู
งูสุพรรณบุรีนะงูตัวอย่างเงี้ยก็เลยผมก็ดูแล้วก็
ไปดีฝ่า
อย่าเพิ่งไปดีกว่าเนี่ย
ไปก็ดีนะกางเต็นท์นอนไหมล่ะ
ไม่เอาโอ้ยมีจับงูใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
เฮ้ยใส่น้ำเย็นไปแล้ว
แม่กวันออกมาขนาดนี้
ควันควัน
ควัน
ร้อนจริงเหรอ
ร้อนจริงบินไม่ได้
เฮ้ยไม่ย้อนแล้ว
มือสุกจริงๆมือสุกจริงๆ
เอาความมันของมันออกมา
เออบีบบีบขยำขยำขยำ เธอเดี๋ยวคนเปิดคลิปเสียงดังแล้วมัน18บวก
แค่นี้
ใครคิดเมนูนี้เนี่ย
แม่
สังขยาเนี่ยนะ
คิดที่ไหนไม่ได้คิดเลย
จริงเหรอ
<laughs> เขาคิดเองม่วงเขาก็ทำแม่ไงแล้วก็แม่บอกว่าแม่ก็ยังไม่เคยทำเลยแต่ว่าลองทำก็ได้วันนี้ต้องสั่งข้าวเยอะใช่ไหมครับถ้าข้าวเหนียวเยอะสั่งข้าวน้อยก็กินไม่ได้นะดี
ปกติข้าวเหนียวสังขยามันต้องสังขยา น้อยกันไอ้
น้อยกว่าข้าวเหนียว
เอาข้าวเหนียวลงกระมังใช่ไหมลูก
เออระวังมันล้น
ต้องทำอย่างนี้จริงๆเห็นไหมกลับมากลมๆเห็นไหมต้องทำอย่างนี้จริงอันนี้ใส่แล้วก็ต้องต้มหรือเปล่าครับ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะข้าวเหนียวนี้เสร็จแล้วเหรอครับแม่
เดี๋ยวเอาอะไรหาอะไรมาปิดฝาไว้
แต่อันนี้เปียกนะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวมันดูดน้ำเข้าไป นั่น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 
กินหลายรอบแล้วนะ
แม่อันนี้ก็อร่อยนะกินอันนี้ก็อร่อยจริงๆวางไว้แป๊บเดียวก็ไม่มีน้ำแล้วนะ
ไปดิ ใช่
จุนน้ำแล้วอ่ะ ทุกคนวันนี้ร้อนมากไม่มีแรงไม่ไหวแล้ว ผมจะกินกาแฟก่อนนะครับทุกคนรู้ไหมครับปกติคนเกาหลีอ่ะชอบกินอเมริกาโน่กันนะครับก็ในซีรีส์เกาหลีอ่ะใครๆก็สั่งอเมริกาโน่กันใช่ไหมครับผมก็ชอบเหมือนกันแต่แถวๆบ้านเนี่ยหากาแฟดีๆยากนะครับหากาแฟอเมริกาโน่ยากเหมือนกันแต่ว่าวันนี้ที่บ้านมีอเมริกาโน่นะนี่จ้าจัน NESCAFEAmericano กาแฟเนี่ยความหอมเข้มเต็มรสกาแฟคั่วบดเท่ๆนะครับแล้วก็อันเนี้ยดีต่อสุขภาพด้วยนะครับทุกคนเห็นไหมมีโลโก้ทางเลือกเพื่อสุขภาพเธอกินไหมเขาชงให้
กินจ้ะ
เอาอะไร
เอาที่ไม่อ้วนอ่ะ
เธอเอาไม่อ้วนใช่ไหม
จ้ะ
เขาอธิบายให้นะ อันนี้ NESCAFEAmericano สูตร original นะหวานน้อยแคลอรี่ต่ำแล้วก็อันนี้ NESCAFEAmericano สูตร zero sugar ไม่หวานไม่มีน้ำตาลแค่5แคลนะ ทุกคนอันนี้ไม่ต้องใช้น้ำร้อนนะครับละลายได้ในน้ำเย็นใส่กาแฟปุ๊บใช่ไหมครับนี่นะอันนี้น้ำเย็นนะจ๊ะไม่ใช่น้ำร้อนนะจ๊ะให้ไปเลย เห็นไหม ใส่น้ำเย็นก็ละลายหมดเลยนะน่าจะอันนี้แม่ชอบนะเพราะว่าไม่ต้องต้มน้ำไง
อืมไม่ต้องยุ่งยาก
ใช่ไหม ใส่น้ำแข็งแบบเต็มที่เลยจะเอาเยอะๆใช่ไหม
จ้ะ
ว้าว เห็นไหมเสร็จแล้วแป๊บเดียวเขากินก่อนนะ
อ้าวเธอไหนว่าชงให้เขาไง
เขาก็เช็คให้ไงละลายได้น้ำเย็นจริงเบ้า
อ้าวแก
ถ้าไม่ละลายอะเธอทำยังไงอะ
โอเคโอเค เป็นไงละลายไหมเธอ
มันละลายจริงอะรสชาติแบบอเมริกาโน่เทเลยอะเดี๋ยวเขาชงให้ของเธอด้วยนะ
โอเคจ้ะ
โอ้โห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 เป็นยังไงอร่อยไหม
อืมหอมเข้มจริง
ทุกคนใครอยากซื้อ NESCAFEAmericano เนี่ยหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับ
ร้านคุณลุงก็มีใช่ไหม
ใช่ร้านคุณลุงก็มี <laughs> ซื้อง่ายมากวันนี้แอคทีฟได้แล้วนะอยากจะทำอะไรแบบเยอะๆมีอะไรทำอีกไหมไปเลยใช่ไหมครับ ใหญ่ๆนะ
อันนั้นใบมะพร้าวอันนั้นมันใบมะพร้าว
ตัดใบดีๆสวยๆสัก4 ใบ
ต้องตัดใบอ่อนๆนะจะได้แบบหอมๆอร่อยสดชื่นเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแม่ ซื้อไข่มาตรงไหนครับ
มันตะกี้ หนังสือจีน
หนังสือเกาหลี
เอาเหรอ
กระดาษเกาหลี
แม่อันนี้น้ำเข้าหรือเปล่า
นี่เขาซื้อกระดาษเกาหลีมาใช้จ้าเขา
เขาซื้อกระดาษเกาหลีกันทั้งนั้นแม่ยังสั่งกระดาษเกาหลีมาเลย
มีคนขายด้วยเหรอ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าหนังสือพิมพ์คนไทยไม่ค่อยใช้แล้ว
อ๋อจริงเหรอ
แม่ซื้อมาที20 โล
อ๋อจริงเหรอครับที่เกาหลีมาฟรีนะไป MRT BTS ใช่ไหมครับใครๆก็หยิบได้นะ
อ่ะช่วยกันสิ เอาถุงมาสิ
สังขยาปกติใช้ไข่เหรอเขาเพิ่งรู้นะเนี่ย
ใส่หาใส่ไข่ข้าวด้วยเปล่าวะถามยายอองกันดีกว่า
ว่าไง
เจ๊สังขยานี่ใส่ไข่ขาวไข่แดงด้วยพร้อมกันเหรอ
ไข่ขาวกับไข่แดงก็ปนกันไปนั่นแหละ
ขอโอเค
ทำข้าวเหนียวสังขยานี่ไง
จ้ะ
ขอบคุณครับ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
กะเอานะล้างมือเลยใช่ไหม
ล้างมือแล้วครับ ล้างเป็ดลบแล้ว
ลืมเอาตะกระเบือทุบ
มือผมก็เหมือนทุบเลยอะเห็นไหม
เธอลองดมดิหอมไหม
หอม
ดมดมดมไม่ใช่ดมอันนั้นดมไข่ดิ
อุ้ย แม่ส้มแกงผมอีกแล้ว
เปลือกมาร์กหน้าไง
แม่ไม้อยู่ไหนครับใส่นะครับแม่ ใส่นะ
เบาเบาเบา
เธอค่อยๆถือไปนะระวังหกนะห้ามสะดุดล้มนะจ๊ะห้าม acting ด้วย เฮ้ยถ้าหกจริงนะเธอจบคลิปเลยนะสวัสดีครับเลยนะ
วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ
เราประมาณกี่นาทีครับ
เดี๋ยวมาดูเช็คสุกก็ได้
โอเคอุ้ย เหมือนเบเกอรี่เลยอ่ะอุ้ยหอมนะหอมมากเนาะ ไม่ติดนะครับแม่ไม่ติดไม้
ไม่ติดไม้ปิดไฟแล้วก็เดี๋ยวยกลงให้เย็น
เหมือนอันนี้ป่ะเหมือนไข่อะไรนะ
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นอ่ะอันนี้ชิมนิดๆได้ป่ะ
ได้จ้ะอุ้ยเธอตักเยอะไป
ไม่เป็นไร หอมเนาะ
กินอย่างนี้ผิดวิธีนะคะต้องห่อก่อนนะคะ
เดี๋ยวเขาห่อให้นะ ใส่นี้ไปก่อนไง
ไม่ได้ตักอย่างนั้นสิคะตักอย่างนี้
เออ
อ๋อ
ต้องรู้ อย่างเงี้ย
อ๋อส้มรู้ส้มรู้
เออ ความสิลูก
อย่างนี้เหรอ
พ่อค้าขายข้าวเหนียวห่อเท่าไหร่จ๊ะ
โคละ20 บาท
แพง
แพง
อ๋อจริงเหรอ
ร้านคุณลุงขาย10 บาทเอง
อ๋ออย่างนั้น8 บาท
ตัดราคายุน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 นะ
เยอะไปเหรอครับ
เยอะไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อันนี้กินไปก่อนแล้วกัน
ต้องกินยังไงเหรออย่างนี้เหรอ ไข่ได้นะไข่ได้อะจริงๆนะแม่อร่อยมากดูดิดูดิ
อืม
อย่างเงี้ยยุน
อร่อยใช่ไหมอร่อยเนาะ โอ้โห
โอ้ยคนส้ม
คุณส้มคุณส้มเก่งนะเอาเรียนมาจากไหนนะเนี่ย
บัวลองเบอร์
โอ้โห
เออใช่
นั่นแหละนั่นแหละอย่างนี้ใช้ได้แต่จริงๆอ่ะกินที่บ้าน3 คนนะไม่ต้องห่อก็ได้
ห่อให้ดูไงว่า
ห่อยังไงเหรอ
เออ
แหม
เผื่อใครจะเอาไปขายไง
แหม คนขายก็เก่งกว่านี้นะจ๊ะจริงๆอ่ะอันนี้ทำกินที่บ้านก็ง่ายนะครับ
ทำกินง่ายมากเลยเขารู้ว่ายาก
ทำกินง่าย ใช่ผมคิดว่าถ้าคนที่แบบอยู่คอนโดกรุงเทพใช่ไหมครับก็ยังทำได้นะแค่มีเครื่องนึงอย่างเดียวอ่ะก็จบแล้ว everything jingle bell อ่ะ
ห่อแล้วก็แกะกินเนี่ยนะ
ทุกคน ฉลัน อันนี้ต้องกินคำใหญ่นะกินแบบเล็กๆรู้สึกแบบ
ไม่จุใจ
ไม่กินอะไรเลยอ่ะ รู้สึกแบบ ได้กินกะทิได้กินน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
หอมใบเตยด้วยนะ
แล้วก็นุ่มไข่
เธออันนี้ขนมจริงเหรอทำไมกินแล้วก็อิ่มแล้วจัง
มันมีข้าวเหนียวไหมคะข้าวเหนียวแล้วก็มีไข่อีก เหมือนข้าวไหม
เออ เออ
มันกินข้าวไข่เจียวไหม
เออโอ้โหที่เกาหลีไม่มีใครคิดว่าเอาข้าวเหนียวมาทำขนมเลยปกติขนมมายังไงยังไงก็กินแบบนิดๆแบบหวานๆแบบหวานเจี๊ยบอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
บิงซูอย่างเงี้ยเหรอ
เออแม่เราทำเยอะไปหรือเปล่า <laughs> เยอะนะโหเรื่อยๆก็ยังเยอะอย่างนี้อยู่อ่ะ
ไม่ ตอนแรกไม่น่ามูลข้าวเหนียวมูลเลยได้แต่เก็บไว้กิน
โอ้โหเธออย่าบอกว่าเยอะเลยมืดมืดตึกตึกอ่ะเธอก็ลงมาก๊กแก๊กก๊กแก๊กแล้วก็อีบกินหมดเลยแป๊บเดียว
ห่อแค่นี้ก่อนก็ได้
ไม่ต้องห่อนะครับแม่เพราะว่ามันกินที่บ้านอ่ะ
อืม ไม่กล้าให้ใคร อร่อย
อร่อยเหลือรับประทาน
ถ้าข้าวเหนียวก็หวานเกินไปใช่ไหมครับแบบหวานแบบเจี๊ยบเลยนะ
หวานก็หวานก็หวานเกิน
หวานเกินไปเนาะ
สังขยาลดน้ำตาลอีกหน่อยถ้าตี หวานไปนิดนึง
ต้องกินอย่างนี้ดิ
โอ้โหกินเป็นกะมังเลยเหรอ
คนบ้านนอกกินอย่างนี้ก็ได้นะ
กินอย่างนี้ได้ไง
เอากะละมังมาอย่างเงี้ย ตักกินข้าวเหนียวแล้วก็กินอันเนี้ย
ไม่ได้น่าเกลียด
ดูไม่สุภาพ
จริงเหรอ
ดูเหมือนคนตะกะ
อันนี้โหไว้อันเนี้ยเก็บในห้องครัวก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวแม่หรือว่าผมหรือว่าส้มอ่ะคนไหนอยากกินก็หยิบมากินได้โอเคนะครับทุกคนวันนี้ผมจะทำสังขยาข้าวเหนียวเฮ้ย
ข้าวเหนียวสังขยา
ข้าวเหนียวสังขยาเสร็จแล้วนะครับวันนี้อร่อยอยู่แล้วเพราะว่าแบบแม่มาช่วยอย่างเงี้ยเหมือนมันลิขสิทธิ์เนาะ
การันตี
การันตีแต่ว่า มีปัญหาคือทำเยอะไปนิดนึง <laughs> เดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกอันนี้ก็1 วัน 2 วันกินหมดแล้ว
เราก็ทำเยอะตลอดอยู่แหละ
โอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับอยากให้ผมทำอะไรหรือว่ามีไอเดียใหม่เขียนคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กับกดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับแล้วก็คนที่ชอบกินกาแฟอเมริกาโน่เนี่ยซื้อเนสกาแฟได้เลยนะครับ
มีขายทั่วไปเลยค่ะ
เจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ